นิตยสารเก่งจริงงวดวันที่ สิบหก กันยายน ให้เลขเด่น แปด หก เลขชุดสองตัว แปดสี่ แปดห้า แปดเก้า หกสี่ หกห้า หกเก้า เลขชุดสามตัว แปดสี่หก แปดเก้าหก ในงวดวันที่หนึ่งกันยายน เลขเด่น ห้า เข้าหลักสิบบน เลขร้อยมาลัยงวดวันที่ สิบหก กันยายน ให้เลขเด่น สาม ศูนย์ สี่ เก้า เลขชุดสองตัว สามสอง สามสี่ สามห้า สามเจ็ด ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด เลขชุดสามตัว สองสามห้า แปดสามสี่ หกศูนย์สอง หนึ่งศูนย์เจ็ด ในงวดวันที่หนึ่งกันยายน เลขเด่น หก เข้าหลักหน่วยบน ผังเลขล็อกงวดวันที่ สิบหก กันยายน ให้เลขเด่นในตาราง เจ็ด สี่ สาม แปด เก้า เลขชุดสองตัว เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดสาม แปดสี่ แปดเจ็ด แปดเก้า ในงวดวันที่หนึ่งกันยายน เลขเด่นในตาราง สาม ห้า หก เข้าสามตัวบน เลขชุดสองตัว หก ห้า เข้าเป็นตัวกลับของสองตัวบน ห้า หก